คณิตศาสตร์ ป สาม เรื่อง ความสัมพันธ์ของบาทกับสตางค์ ความสัมพันธ์ของบาทกับสตางค์ เหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญ แลกเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ได้สี่เหรียญ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์สี่เหรียญมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์ ดังนั้นหนึ่งบาทมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์ และเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญแลกเหรียญห้าสิบสตางค์ได้สองเหรียญ ซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์เช่นกัน ตัวอย่างที่หนึ่ง เหรียญสองบาทหนึ่งเหรียญเท่ากับกี่สตางค์ เราทราบว่าเหรียญสองบาทแลกเป็นเหรียญหนึ่งบาทได้สองเหรียญ และเงินหนึ่งบาทมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์ เหรียญหนึ่งบาทสองเหรียญมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยเท่ากับสองร้อยสตางค์ ดังนั้นสองบาทมีค่าเท่ากับสองร้อยสตางค์ ตัวอย่างที่สอง เหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญและเหรียญห้าสิบสตางค์หนึ่งเหรียญเท่ากับกี่สตางค์ หนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์ เงินหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์จึงมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์รวมกับห้าสิบสตางค์ ดังนั้นหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์จึงมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบสตางค์ ตัวอย่างที่สาม เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบเหรียญเท่ากับกี่บาท เหรียญยี่สิบห้าสี่เหรียญเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์ ดังนั้นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบเหรียญจึงมีค่าเท่ากับห้าร้อยสตางค์ และเราทราบว่าหนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาท ดังนั้นห้าร้อยสตางค์ก็จะมีค่าเท่ากับห้าบาท หรือเขียนโดยใช้จุดเป็น ห้าจุดศูนย์ศูนย์ และต่อท้ายด้วยคำว่าบาท ตัวอย่างที่สี่ เหรียญห้าสิบสตางค์สิบห้าเหรียญเท่ากับกี่บาท เราทราบว่าเหรียญห้าสิบสตางค์สองเหรียญมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์ เหรียญห้าสิบสตางค์สิบห้าเหรียญจึงมีค่าเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบสตางค์ และหนึ่งร้อยสตางค์มีค่าเท่ากับหนึ่งบาท ดังนั้นเจ็ดร้อยห้าสิบสตางค์จึงมีค่าเท่ากับเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ หรือเขียนโดยใช้จุดเป็น เจ็ดจุดห้าศูนย์ และต่อท้ายด้วยคำว่าบาท